กมตรครั้งที่แล้วมาคุยกันเป็นรูมาตอยใช่ค่ะใช่ไหมฮะ,ะเล่าอาการให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนั้นก่อนอม,มาคุยกันเนี่ยได้ค่ะคือจะปวดมากปวดเคาะไล่หมดเลยที่เป็นข้อตั้งแต่คอถึงเท้าตรงไหนที่มีกระดูกตรงไหนที่มีข้อต่อที่เป็นข้อต่อใช่ค่ะปวดหมดเลยปวดหมดเลยบวมไหมฮะไม่บวมนะคะแต่ปวดแบบแบบเห็นดาวเลยค่ะขยับตัวไม่ได้นอนได้อย่างเดียวคือจะเข้าห้องน้านี่ต้องต้องอุ้มอะคะ่ะ คือมันนึกอยากจะปวดก็ปวดปวดตลอดเวลาค่ะโอ oh ปวดแบบขยับไม่ได้นอนจะพิกนีก่ก็ไม่ได้ต้องให้รูปแบบพีกให้อะค่ะ <ừ> กึงก่งๆอ็งมาพาดนะฮะเห็นอบอกว่าจะนอนหมอนเนี่ยต้องเอามือจิกหัวตัวเองใช่ไหมผมจำได้ใช่ยกขึ้นเนี่ย คืออยากจะพีกไงฮะแต่แบบเออก็ไม่ไม่อยากจะเรียกแบบก็จะช่วยตัวเองก็พยายามที่จะยกแบบปกติไม่ได้ก็เลยเอามือจิกผมตัวเองเพื่อที่จะพีกบ้างอย่างนี้ค่ะ uh huh. ด้วยความปวด uh uh. ค่ะแล้วไปหาหมอก็ไม่หายไม่หายค่ะก็คือทานยาน,นี่ทานยานมาตลอดนะคะแต่มีความรู้สึกว่าพอเราทานสเตลอด ตัวจะบวมอะค่ะจะจะแบบรู้สึกเองแบบส่งกระจกไปโอ้บหน้าเราแปลกมากคือจะบวมน้ําหนักจะขึ้นเกือบเจ็ดสิบมา่ะจากสี่สิบจากสี่สิบห้าสิบต้นๆอะนะคะก็ขึ้นไปเยอะมากก็คือรับตัวเองไม่ได้ก็เลยหยุดไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวผมวนกลับไปที่อาจารย์นภัยสักครู่หนึ่งนะ,ะสเตรอยจริงๆถือเป็นยาใช่ไหมคะอาจารย์ครับค่ะเป็นยาคือเป็นยาต้านการอักเสบนี่นะฮะเพราะว่ารูมาตอยก็คือครโรค แพ้ภูมิตัวเองอนะฮะซึ่งถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นทั้งสองข้างเช่นถ้าปวดเข่าซ้ายก็ปวดเข,าข่าขวาปวดไหล่ซ้ายก็ปวดไหล่ขวาคือมันจะคู่กันคู่กันอยู่ตลอดนะแต่บางคนก็จะปวดทั้งตัวทุกข้อข้ออยู่ตรงไหนปวดได้หมดเลยอันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานผิดพลาดก็คือไปมองว่า อะไรไม่รู้ว่าที่อยู่บริเวณข้อต่อเนี่ยมันเป็นสตรูต,รตัวร้ายเพราะฉะนั้นมันต้องไปจัดการอันนี้มันก็เลยก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมามันก็จะปวดอาจจะมีไข้ร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วครั้งที่แล้วมาคุยกับเราค่ะก็ได้ทานบิมใช่ค่ะทานสีอะไรครับทานอาัลินอกอาหารสีชมพูสีชมพูค่ะทานยังไงต่อวันครับ ตอนนั้นทานมื้อละสองเมตรเช้ากับก่อนนอนค่ะตื่นมาทานเลยอ่าฮะทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่าเอะแค่ประมาณเดือนเดียวนะคะอเดือนเดียวแต่จะประมาณสี่ขวดเดือนเดียวประมาณสี่ขวดค่ะก็จะทานตั้งใจทานมากคืออยากหายว่างใช่ค่ะแล้วแล้วทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่าทานอยู่ที่ทานเออแคปซูลลวันละหนักๆเนี่ยสามเดือนค่ะสามเดือนใช่ค่ะ สามเดือนแล้วก็ลดยาโรงพยาบาลเองลดยาเองใช่ค่ะอย่าบอกอาจารย์น้ำไผยนะอาจารย์น้ำไผยโกรธเลยนะฮะ <c oughs> ลดลดสเตอรอยลดอะไรที่แก้อักเสบมาก็บอกเพราะว่า ไม่ทราบแต่ไปถามคุณหมอเองไงคะว่าถ้าไม่ปวดไม่ต้องทานใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าใช่ก็ถือโอกาสเลยไม่ทานก็เลยไม่ทานเลยใช่คะ่ะทานแค่สีชมพูอย่างเดียวทานสีชมพูกับสเตอรอยเพราะว่าคุมไว้หน่อยอะค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจไม่อยากจะไปนอนแบบอีกไงคะคือก็ทานไว้ทราบว่าเออ,เอ,อตัวนี้มันแรงนะก็ลดตัวที่อ่อนๆกว่าให้เหลือตอนนี้คือทานสเตอร์ลอยคู่กับอัทิาศคู่กันได้ไหมครับอาจารย์อ๋อได้ค่ะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราก็คืออาหารธัญพืชผลไม้ธรรมดานะคะก็คือเป็นมันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นมันไม่มีการต้านฤทธิ์กันไม่มีการไปใช่ค่ะคือมาครั้งแรกก็ถามอาจารย์แล้วหาว่าทานคู่กันได้ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับดีค่ะไปเที่ยวน้ําตกปีนเขาอะไรได้ยังมีอาการปวดขยับไม่มีค่ะนอนต้องพลิกพลึกตอนนี้ล่าสุดนี่ก็คือไม่ทานแล้วค่ะสเตอร์ลอยบอกคุณหมอว่า ดีค่ะไม่ปวดไม่อะไรเลยตอนแรกคือสเตอร์ลอยนี่มันจะต้องลดทีละครึ่งเม็ดรทานสูงสุดคือเม็ดครึ่งกับยากแก้ปวดอีกประมาณคือมื้อเช้าเนี่ยนะคะต้องประมาณ 5, 5้เม็ดครึ่งนะคะแล้วก็มื้อเย็นสองเม็ดแล้วก็วันอเอรวันเช้าวันเสาร์เนี่ยจะต้องมียากดภูมิก็ตัดอ,ออกหมดนะคะอตอนนี้ก็แบบแข็งใจเองแล้วก็ กลับมาตั้งใจทานอัินอกมากมากขึ้นแบบย้อนไปเหมือนตอนที่ก่อนที่เราจะนั่นนะคะคือตั้งใจที่ว่าจะทานแค่ตัวนี้ค่ะเสร็จแล้วก็คือทุกวันนี้ก็คือไม่ทานยาละไม่ทานค่ะแต่ว่าก็จะก็ยังรักษาไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะติดต่อกับหมอแผนปัจจุบันอยู่ะคะ่ะก็คือจะต้องมีการตรวจ ทุกเดือนหรือทุกเดือนครึ่ง <ứng S 2> ก็จะมีไปแต่ก็บอกคุณหมอไปตรงๆอะค่ะว่ายาตัวนี้เหลือยาตัวนี้เหลือนะคะคแล้วคุณหมอเขาตรวจเลือดตรวจเลือดทุกเดือนใช่ไหมคะ,ะผลเป็นไงฮะผลก็คือไตดีขึ้นตับดีขึ้น,นเพราะว่าตอนแรกนี่คุณหมอจะขมวดคิ้วมากเลยเพราะว่าตัวบวมตับไตก็ก็เรียกว่าไม่ค่อยดีอะคะ่ะมันเดี๋ยวมันจะเสื่อมใช่มันจะแต่นั่นไปก็เลยถึงต้องบอกไงคะว่าคุณหมอไม่ไม่ไม่ตัดยาก็ตัดเอง คือตับตาไม่มีปัญหาใช่ค่ะแล้วเรื่องของรูมาตอยค่าค่าก็สามสิบสองหรืออะไรประมาณเนี้ยค่<ม>แต่ก็ไม่ปวดไม่บวมไม่อะไรผมผมไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องค่าตัวนี้เป็นยังไงฮะจันมันคือรูมาตอยแฟกเตอร์นะคะคซึ่งอันนี้เขาจะใช้เป็นตัวคือคนปกติก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ,ะแต่ว่ามันจะต่ํำใช้เป็นตัวบอกว่า เป็นโรครูมาตอยหรือเปล่าค่ะเป็นดัชนีซึ่งอันนี้ก็ลดลงแล้วแต่ต้องขอชมอย่างหนึ่งที่บอกว่ายังต้องติดต่อกับหมอซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจําเป็นนะคะคเพราะว่าเราไม่รู้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยใช่ค่ถ้าวันดีคืนดีเราไปเจออะไรบางอย่างแล้วมันเพี้ยนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะต้องมียาที่ไปคุมอาการที่มันเกิดขึ้นอย่าง ปัจจุบันทันด่วนอันนั้นน่นะคะแล้วยากดภูมินี่จําเป็นไหมคะ,ะยากดภูมิตอนนี้ไม่น่าจะจําเป็นยากดภูมิที่ให้เข้าใจว่าเป็นเมทโทเทกเซตเพราะว่าอันนี้เขาจะใช้ในโรครุมาตออยจะใช้อาทิตย์ละ ครั้งหรืออาทิตย์ละสองครั้งก็ได้อาทิตย์ละครั้งแต่สี่เม็ดแล้วหนูทานแล้วอาเจียนไงคะอ,<า>อ๋อทีละสี่เม็ดเลย<อ>คือเช้าสองเย็นสองพอเช้าสองเม็ดก็อาเจียนเออย็นหนูก็ไม่ทานอันนี้มาแล้วแต่หมอเขาจะกาหนดะนะคะ <c oughs> พอบางรายเขาก็ให้ทานอาทิตย์ละสองครั้งอ,อะไรอย่างเงี้ยนะคะห,หรือบางทีก็ถ้าอาการหนักๆก็ทานวันเว้นวันเพราะว่ามันจําเป็นต้องใช้ยากดภูมิเนื่องจากภูมิของเรามัน มันเพี้ยนใช่ไหมคะ,ะมันไปทำลายตัวเองเพราะฉะนั้นเขาต้องกดมันเอาไว้ไม่ให้มันสร้างขึ้นมาแต่ตอนนี้เนื่องจากบิมไปด้วยบ,บิมก็ไปปรับภูมิคุ้มกันก็จะไปลดตัวที่มันไม่จําเป็นลงมานะ,ะลด th2 t TH <S, s 2ลงมา t s, <S 2>, 2นี่เป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ b cell สร้างภูมิดังนั้นถ้า t s 2ลด บีเซลก็ไม่สร้างภูมิที่จะไปทำลายตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาการก็จะดีขึ้นนะครับครับขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านในช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับคุณกมลรักกับคุณวีลา